เดี๋ยวพาไปดูกลางสี่แยกสมมติเราติดไฟแดงอยู่แล้วก็คงมีกิจกรรมทุบไฟแดงนาน
อ่า
คุณจูนทำอะไรอ่ะ
ถ้าผมอยู่ในรถผมก็ฟังเพลงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คุณเอล่ะ
เต้น
อ๋อ
เออมีเต้นมีเต้น
นี่ เต้นอยู่ในรถไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกแต่พ่อหนุ่มคนนี้ติดไฟแดงใช่ไหมแดนซ์กลางสี่แยกซะอย่างนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมลองดูลีลาการแดนซ์ของเขาสักหน่อยค่ะ
อ่า
ว่าเท่าเก็บใจ เอาที่รักหักเฮ้เฮ้เก็บใจจังที่รักวายอกหักโวยแต่ไม่ตายมีอีกไหมอดีกรีชงมาสะใจโวยแล้วยังไง ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้
เอาจริงเขาก็แดนซ์อยู่ในรถของเขานะ
อ่า
เขาเต้นเหรอเขาดีดค่ะพี่จันคะ
เดี๋ยว
เนี่ยดีดมากจนโลกโซเชียลเขาถามว่าไปโดนตัวไหนมา
พี่ เออโดนตัวไหนมาเนี่ย
ค่ะ
เออ
ไม่ทราบได้
เสื้อก็ไปใส่นะเนี่ย
ค่ะโอ้นี่ยืน
ใส่เสื้อหนังอยู่ไงหนังกำพร้า
<laughs> หนังแท้อะไรอย่างงี้นะ
เออ
ยืนคล่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วทีนี้มันติดไฟแดงอ่ะโยกย้ายกระโดดโลดเต้นราวกับกลางแยกไม่มีใครเปิดเพลงคือแดนซ์ทิปนะคุณผู้ชมไม่มีเสียงเพลงใดๆนะเขาก็มีเสียงเพลงในหัวสมองหรือในหัวใจของเขามั้งนี่กลางแยกที่ภาชีพระนครศรีอยุธยาค่ะก็มี รถอ่ะคันที่เขาเนี่ยค่ะจอดต่อเนี่ยค่ะถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แชร์ใน Facebook พร้อมข้อความว่า ด่านจ่าพี่มาแล้วนะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่หนุ่มคนนี้ขี่ตามรถ มอเตอร์ไซคันนี้ คือขี่ตามเข้าไปหลังจากที่มันเป็นสัญญาณไฟเขียวแล้วอะ
ค่ะ
คนขี่ยังออกท่าทางคล้ายกำลังยืดเส้นยืดสายตอนขี่รถไปด้วยนะเดี๋ยวลองดูคลิปนี้เลยค่ะ ยอมใจพี่รถเก่งคันนี้จังเลยถึงขั้นตามอ่ะ
อย่า พี่เขาอยากรู้ไง ไปให้สุดแล้วหยุดที่ไหน
คลิปนี้ถึงกับงงค่ะคือท่าทางของชายคนนี้ประหนึ่งมีเพลงประกอบในหัวใจในหัวสมองตลอดเวลานะคะ
เออ
บางคนเข้ามาแซวติดตลกบอกว่าเอ๊ะหรือว่าพี่แกเส้นยึด
อ่า เออ
ไม่มีเวลาออกกำลังกายก็เลยยืดเส้นค่าเวลาแล้วแบบปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยหรอขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เอว่าเขาจะเตะบอล
เหรอ
เวลาไปเตะบอลมันต้องวอร์มก่อนไงมันต้องยืดเส้นยืดสายก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าเอ็นฉีกขาดอะไรแบบนี้
เออเออ เขาเรียกว่าอบอุ่นร่างกายก่อน
ใช่ใช
เอ่อ
ไม่ยอมเสียเวลาเลยนะ
แต่
มองโลกในแง่ดีกันแล้วเกิน
ยืดด้วยขี่ด้วย
จริงๆอ่านข่าวอยู่ก็ทำแบบพี่ก็ได้นะ
ทุกวันนี้ก็ทำแต่คุณผู้ชมไม่เห็นเอง
ก็ตัดเบรก
คุณพี่คนนี้อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยนะ
อันตราย รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8